ดาวศูน์เปอร์เซนต์ไม่ต้องคำอ้ำคนเดียวเลยนะฮะ,อ,ะอนุมัติเฉยสวัสดีครับวันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับโอโตโยต้าพาเพลินและเหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับวันนี้เราจะมารีวิวรถรุ่นอะไรครับคุณเหลียงสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับเริ่มต้น 2.4 Entry z e d i t i o n เกียร์ธรรมดาราคา714,000บาทครับตัวเริ่มต้นเลย4ประตูตัวตีตัวเริ่มต้นนะครับแค่เริ่มต้นก็ได้อย่างนี้แล้วนะสวยๆเลยนะไอเขาว่าอย่างนี้ยังไงเดี๋ยวพาชมเลยดีกวา่ามียังไงบ้างไปดูเลยดีกว่าไฟเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นโปรเจคเตอร์ถูกไหมเพราะว่ามันตัวเริ่มต้นอยู่ไฟน่าจะเป็นฮาโลเจนเป็นแบบมัลติเรฟเลกเตอร์คือทุกหลอดทุกไส้รวมเดียวกันสวยงาม ไฟตัดหมอกก็ยังไม่มีเนาะตัวเตี้ยจะยังไม่มีไฟตัดหมอกไม่ว่าจะเป็นเอ็นทีหรือมิดก็ตามถูกต้องครับกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมทั้งหมดแล้วกระจังหน้าเป็นดำเงาล้อมกรกอบด้วยโครเมียมนะครับสวยๆเลยแบบมีราคานะครับล้อตัวนี้จะไม่เหมือนพวกตัวแครล้อเป็นยังไงครับจะเป็นลงดํา ล้อเป็นลมดำอ่าแล้วไงต่อครับก็เป็นล้อ GR ขนาด17นิ้วอ่าแล้วไงต่อครับ17นิ้วเป็นล้อไล่เบาใช่ไหมเป็นล้อแม็กไล่เบาถูกต้องครับใช่ครับเป็นล้อแม็กไล่เบาคุณภาพสูงที่นิยมใช้ในสนามแข่งนะครับล้อแม็กทั้งวงเนี่ยจะมีน้ําหนักสมดุลกันทั่ววงนะครับเรียกได้ว่าผลิตอย่างมีคุณภาพสูงนะครับอ่าครับแล้วก็มีน้ําหนักเบาด้วยนะฮะแข็งแรงทนทาน จริงๆแล้วเนี่ยถ้าออกจากศูนย์น่ะอยากจะให้ใช้ของเดิมไปนะเพราะว่าล้อแม็กอันนี้ราคาราคาแพงด้วยราคาแพงนะตัวนี้แล้วก็คุณภาพดีด้วยคุณภาพดีด้วยนะครับน้ำหนักเบามันก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ออกตัวทาเวลาได้น้อยลงออกตัวเร็วขึ้นเพราะน้ําหนักรถมันเบาลงแต่ความแข็งแรงยังคงอยู่นะฮะนอกจากล้อแม็กที่มีคุณภาพแล้วคุณเหลือยางเป็นยังไงครับมาคู่กับยางไทยเก่ง วิ่งนุ่มเงียบพิเศษนะครับบิตสโตนทูลันซ่านะให้ความเงียบพิเศษเหมือนรถเก่งนะครับผมวันไม่ได้มาแค่แหมกับยางนะใช่ครับนะครับช่วงล่างตัวนี้ถูกยกมาจาก r ีโวตัว GR GR Sport ที่ราคา8 9 9แ0 0เกาห900,000บาท่านนะครแต่<ห>คันนี้นะะ<อ>ราคาเท่าไหร่เจ็ดแสนเท่าไหร่คุณเหลืองเจ็ดแสนนึงมืสีพันคุณได้ช่วงล่างของ r ีโว GR Sport แล้วนะ นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูเชั้ล่างแต่เราไล่ดูทีละจุดก่อนนะไล่ทีละจุดก่อนเอากระจกมองข้างก่อนถ้าเป็นตัวนี้ตัวเริ่มต้นอ่ะจะเป็นมันจะเป็นสีดําสีดําด้านแต่จะมีปฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้นะสามารถปัดไฟฟ้าได้แต่ยังต้องพับได้มืออยู่นะนะครับมันจะรับกับตัวคลิปจับประตูทางเข้าห้องในสารนะฮะจะเป็นสีดําด้านอยู่ตัวมือจับเป็นสีดําใช่ครับผมนะแต่มันมีรีโมทแบบนี้นะเป็นรีโมท แจ็คไนท์คีนะครับฝังชิปการการจลกรรมนะฮะตัวนี้มีมาให้ในรีโวทุกเกรดรุ่นนะฮะเป็นแบบขั้นต่ำขั้นต่ำนะอของเรากุญแจบิดธรรมดาไม่มีแล้วนะรีโวเนี่ยจะมีแต่กุญแจรีโมทแบบนี้นะครับนะแล้วมีฝังชิปมาให้ด้วยการนการจลกรรมขโมยงัดรถเข้าไปเนี่ยไปงัดสายไฟใต้คอพวงมาลัยมาต่อตรงเนี่ยสตาร์ทไม่ติดนะครับใช่ครับเดี๋ยวเราไล่มาดูเรื่อยๆเนาะด้านหลังอ่า ล้อหลังก็เช่นกันล้อหลังเหมือนกันเหมือนกับล้อหน้าแหละแต่ว่าเออมันขัดใจนิดนึงคือคือตัวล้อหลังเนี่ยผมว่ามันมันหุบไปหน่อยมันหุบเข้าไปข้างในมากเกินไปหน่อยนะฮะเนื่องจากว่าโป่งล้อเราไงโป่งล้อมันใหญ่คือรีโวเราเนี่ยโป่งล้อมันใหญ่พอโป่งล้อมันใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยล้อแมกมันก็ต้องหน้ากว้างหน่อยนะครับแต่ด้วยเรื่องของขนาด17เนี่ยมันก็ถือว่าไม่เล็กแล้วนะเพราะว่าของของตัวที่แล้วเนี่ยตัวล้อแมกมันขอ16นะเล็ก ช่ไหม<ช>16สีเงินนั่นคือตัวเก่าแต่พอเป็นตัวใหม่ตัวปัจจุบันเนี่ยจะได้เป็นล้อแมกดําเงาขอ17ใช่ครับซึ่งหน้ายางก็กว้างขึ้นมาแล้วระดับห<อ>นึ่งนะคะคุณโอรู้ไหมว่าช่วงล่าง GR เนี่ยเขามีการโหลดลงมาด้วยนะประมาณ23ม mm ิลลิเมตรนะครับก็สองเซนกว่ากว่าก็คือจะเตี้ยกว่ารุ่นเก่าใช่ปกติถ้าถ้าไปยืนเทียบกับรีโว่เซติเดิชันตัวอื่นเนี่ยตัวกระบะเนี่ยมันจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง<อ>นะแต่พอผมอมายืนตัวข้างๆช่วงล่างตตััวว GR นี้ มันเตี้ยลงมานะครับการโหลดตรงนี้ลงมามันทําให้ความก่อถนนและเข้าโค้งได้มั่นใจมากขึ้นขาคือเขาคํานวณมาแล้วแหละความความปลอดภัยการเข้าโค้งอะไรต่างๆมาดูไฟท้ายก็เดี๋ยวเราไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบปกติอยู่ยังไม่ได้เป็น L E D ตัวเซ็ตเอเดชันเนี่ยมีการชนหลังไหมครับคุณโอไม่มีครับไม่มีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอนที่หรือมิดก็ไม่มีมีกล้องมองหลังไหมครับไม่มีครับไม่มีเนอะตัวมิดก็ไม่มี ตัวนี้เนี่ยฝาท้ายเขาก็ยังเป็นสีดำอยู่นะครับการชนท้ายกับกล้องมองภาพถอยหลังเนี่ยต้องซื้อตัวสูงเท่านั้นใช่ค่ะนะฮะตัวเตี้ยเนี่ยมันจะยังไม่มีมาให้ทั้ง2รายการแต่ว่าสามารถสั่งติดตั้งเพิ่มได้นะครับตัวกล้องมองภาพถอยหลังเนี่ยก็สี่พันสี่พันหกการชนของแท้ของแท้การชนหลังก็ไม่เกินสี่พันจะเป็นของซัพพลายเออร์ใช่ค่ะนะครับ่ออย่างมือจับเนี่ยจะเป็นเทาดําด้านนะครับเหมือนกับตัวคลิปจับประตูแล้วก็กระจกมอง้างได้เกล Entry นะใช่ครับถ้าเป็น เก็มิดล่ zat, ะก็เป็นสีเป็นโครเมียมเป็นโครเมียมใช่ไหมใช่ค่ะพอมีให้เลือกอยู่มันมองยากนะเพราะว่าทุกอย่างเป็นสีดดงหมดเลยใช่ปกติแล้วถ้าเป็น gr ตัวสูงอะไรเงี้ยมันจะเป็นมันจะมีสีแดงด้วยเเทาใหห้ร็นต้องบอกก่อนว่าแหนบยังเป็นแหนบห้าแผ่นอยู่นะครับแต่ว่าแต่ว่าช็อคอัพเนี่ยจะเป็นช็อคอัพที่เซ็ตค่ามาใหม่แล้วนะครับตัวเตี้ยเนี่ยจะเป็นช่วงล่างช็อคอัพแบบ เทอินทูบอยู่นะยังไม่ใช่โมอเตอร์ทูบเหมือนตัวสูงนะถ้าเป็นรีโวตัวสูงตัว g r Sport ตัวสูงอะ่ะมันจะเป็นโมอเตอร์ทูบแต่ถ้าเป็นตัวเตียเนี่ยจะเป็นสวิตท,ทวินทูบอยู่นะครับผมอไปลองดูข้างในไหมข้างในไหมไปดูข้างในไปข้างในดีกว่าไปแผงประตูเหมือนเหมือนเหมือนภายนอกเลยคุณเหรียญก็คือยังเป็นสีดําอยู่ยังไม่เป็นเป็น,ปนโนแบค็คใช่ครับ,รบมีแผงควบคุมหน้าต่างไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างนะครับแล้วก็มีเซ็นเตอร์ล็อกให้มีปุ่มล็อกกระจกให้ด้วย Mm. นะครับก็ถือว่าครบครบแล้วนะไฟฟ้าหมดใช่ค่ะข้างในดีป่ะอ่าปภายในเราได้หน้าจอที่สามารถรองรับ Apple Ca r p เ a y และ Android Auto แล้วนะคุณเหลียงเครื่องเสียงใช่ไหมใช่ครับอ,อ่าสามารถรองรับ Apple Ca r p เ a y และ Android Auto เพื่อใช้เป็นแผนที่นำทางได้ใช่ครับนะครับสั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะอ่าใช่ครับแล้วก็สามารถโทรออกด้วยเสียงได้ด้วยนะ ใช่ครับแถมซื้อรถกับเราสามารถดู YouTube ได้ด้วยดูยู u ูบนี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาเรียนกันเดี๋ยวแนะนำให้วันออกรถใช่คร,ครับถ้าใครซื้อรถกับเหลียงกบโอเนี่ยเดี๋ยวแนะนำให้เอาให้เครื่องเสียงเขาดู YouTube ได้ซึ่งปกติมาตรฐานเขาเนี่ยมันดูไม่ได้นะ u t u b e อ่ะใช่ตัวไซสดิชั่นก็ยังจะเป็นหน้าจอแบบนี้อยู่ถ้าเป็นตัวสูงอ่ะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่นะครับตัวนี้มีที่เสียบสายชาร์จสองสองข้างนะคุณ <12 S 2> เหลี่ยงสองโวลต์สองข้างถือว่าเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ โอเพิ่งเห็นว่าตัว n ่4ประตูเนี่ยมีปุ่มอีโค่โหมดพาวเวอร์โหมดด้วยถ้าเป็น4ประตูตัวเตี้ยนะครับมีตั้งแต่เกีิดเริ่มต้นเลยก็คืออีโค่โหมดพาวเวอร์โหมดนะครับแรงแซงพาวเวอร์โหมดนะครับเหมือนติดกล่องดันรางนะครับก็รู้สึกได้เลยอีโค่โหมดประหยัดน้ำมันนะครับแปลว่ารถลีโวของเราเนี่ยประหยัดน้ำมันโดยกําเนิดนะครับแล้วก็แรงโดยกําเนิดไม่ต้องไปจูนเพิ่มใช่ครับไม่เสียของนะเออพราะเวลาไปจูนเพิ่มเนี่ย อเรื่องมันเยอะบางทีต้องมานั่งซ่อม,น,อม,น,อมนั่งจูนใหม่หลายๆรอบ<ช>อรถรถจูนหนักๆมีปัญหาเยอะเสียรถอีกใช่นะวันนี้ปัญหาเยอะเดิมๆขับเดิมดีกว่ารีโว่เนี่ยแรงจากโรงงานเลีงบอกไปตัวเตี้ยเนี่ย,เ,ยเป็นเบาะผ้านะไม่ว่าจะเป็นเอ็นที่หรือมิดเนี่ยครับตัวเตี้ยเบาะผ้าหมดเลยแต่ว่าลูกค้าสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะครับความคุ้มค่าในการที่ลูกค้าจะซื้อรถคันเนี่ยมันมีความคุ้มค่าอะไรบ้างคุณเลียยจริงๆเมื่อกี้เขาพูดไปเยอะนะ ทั้งกุญแจรีโมททุกรุ่นนะครับไร้ไฟหน้านะครับระบบไฟฟ้าหมดทั้งคันนะครับยังมีเรื่องของตัวช่วงล่างช่วงล่างที่เป็น G R อีกนะฮะถ้าเป็นรุ่นนี้นะนะครับเฉพาะรุ่นนี้นะแต่มันมีที่มาให้ในทุกรุ่นอีกเรื่องหนึ่งคั่ําเลยนะแอร์แบ็กสามลูกนะครับใช่ปกติยี่ห้ออื่นเนี่ยมีแค่สองนะมีแค่สองแต่ของเรามีแอร์แบ็กหัวเข่าที่คนขับเพิ่มให้อีกตัวหนึ่งถามว่าแอร์แบ็กหัวเข่าคนขับสําคัญยังไงนะครับ มันจะสําคัญต่อเมื่อคุณได้ใช้ไหนจะมีเรื่องของเครื่องเสียงอีกไอ้เครื่องเสียงที่บอกว่าเชื่อมต่อ <Apple. S 2> กับมือถือ,อแล้วใช้เป็นแผนที่นําทางได้นะครับโทรออกได้เสียงได้อันเนี้ยเป็นสเปคเริ่มต้นต่ำสุดของเรานะใช่ครับมีในรีโวเกือบทุกรุ่นเลยนะครับถ้าสนใจเนี่ยโปรโมชั่นมันเป็นยังไงบ้างตอนนี้ใช้แค่บัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านแค่นั้นเซ็นชื่อลงกระดาษแล้วถ่ายส่งไลน์มาดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องคำ้ำคนเดียวเลยนะฮะ,อ,ะอนุมัติเฉย นะผ่านแล้วเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าจะมาตัวเปล่ามารับรถเลยอยากรู้ใช่ไหมอ่าครับอ่าทำยังไงหรอ,อก็ลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าเก่า <S <S นะครับมีรถยนต์หลายคันนะครับจริงๆอ่ะร,ร,รถคันเก่าเราไม่ซีเรียสหรอกว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรใช่ครับนะแต่พอดีว่าเขามีรถโตโยต้าหลายคันคันเก่าจริงๆเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะสามารถเอาสัเนาทะเบียนรถคันเก่ามาแนบเรื่องดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องคำได้นะครับคันเก่าเนี่ยขอผ่อนมาแล้ว2ปีขึ้นไปหรือปิดไฟแนนซ์แล้ว นะฮะแต่ถ้าเกิดปิดฟันแนน์นแล้วต้องมีเครดิตครับต้อมีเครดิตถูกต้องครับนะฮะใช้สิทธิ์ดาวสูงไม่ต้องค้ำได้ก็เหมือนตอนที่เรารีวิวไว้หลาย,ลาย,ลายๆคลิปเนาะว่าถ้าเข้าเง<ด>ื่อนไขอะมันฟีดาวไม่ค้ำได้อันนี้คือ<ด>เรื่องจริงแล้วลูกค้ารายนี้เนี่ยท่านนี้เนี่ย ทำอาชีพรับเหมาเหตุผลที่ใช้แค่บัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านแล้วออกได้เนี่ยคงเพราะว่าออกรถกับโตโยต้าลิสซิ่งไปหลายคันแล้วก็ยังไงคุณโอเ okay, ครดิตเขาผ่อนตรงไม่มีประวัติล่าชา้าก็สามารถทําได้ใช่ครับแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนมั่นใจว่าทําได้ก็ลองแจ้งมาเราจะทําให้เราไม่ปฏิเสธอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าถามผมเอาจริงๆก็แนะนําว่าใช้เอกสารให้ครบจะได้ไม่ต้องวิ่งหลายๆรอบแต่ลูกค้าท่านนี้เขาเขาเคยทําแล้วไงเขามั่นใจว่าเขาทาทาได้ นะครับเราก็จัดให้เลยครับโอ้โอสบายสบาย <S <S ดาวศูนเซไม่ต้องคำ้ำนะครับเบ<ม>ื้องต้นเนี่ยตามเงื่อนไขนะครับมีรถคันเก่าอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ดาวศูนไม่ต้องค้ำแต่อย่าลืมว่ามีเกณฑ์เรื่องไฟแนนซ์ด้วยใช่ครับนะครับปกติแล้วเกณฑ์ไฟแนนซ์เราเป็นไงคุณโอห้าติดแบ็คเลทติดบูโรไม่มีล่าช้าคร,ครับค้าต้องมีรายได้หักภาระแล้วนะครับเป็น2เท่าของค่างวดรถใหม่ก็ถือว่ารายได้ผ่านเกณฑ์นะครับขอให้เดินสเตทเมนต์ย้อนหลังอ่ะ หก <6 S 1> เดือนอนะคะก็คือถ้าสมมติอาชีพพ่อค้าแม่ค้าหรือรับเงินสดอะไรเงี้ยเอาพยามเอาข้าวทุกๆวันให้ลักษณะว่ามีเงินหมุนเวียนนะฮะมีเงินนอนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะผ่านง่ายใช่ครับแล้วเดินให้สอดคล้องกับไรายได้ที่แจ้งไฟแนนซ์ไปมีอะไรไมหมคุณเลี้ยงสุดท้ายเนี่ยขอเซ็นกับเราที่แรกนะเพราะว่าประวัติการเซน็นไฟแนนซ์ที่อื่นมาเนี่ยมันโชยิ่งเป็นไฟแนนซ์ที่เดียวกันเนี่ยยิ่งโชว์หนักเลยแต่ถ้าเกิดเป็นต่างไฟแนนซ์กันก็ยังพอเลี่ยงได้ ใช่ครับนะครับอันนี้ก็เป็นเกณฑ์ไฟแนนซ์เบื้องต้นเบื้องต้นคร่าวๆเนาะใช่ครับนอกจากลูกค้าที่มีรถคันเก่ายี่ห้ออะไรก็ได้แล้วเนี่ยพนักงานบริษัทอายุงาน2ปีขึ้นไปนะครับก็สามารถดาวน์สูงไม่ต้องทำได้นะเป็นรถคันแรกถูกไหมเป็นรถคันแรกเป็นรถคันแรกด้วยก็สามารถซื้อได้ในเคสพนักงานบริษัทรับประกันเบื้องต้น3ปีหรือแสนกิโลแต่จะมีการขยายเป็น5ปีหรือแสนห้ากิโลให้แล้ว10กว่ารายการนะครับมีระบุในคู่มือนะครับ การรับประกัน5ปีหรือแสนห้าก็ถือว่ายาวนานนะครับเงื่อนไขก็มีแค่ว่าลูกค้าต้องสมัครแอปพลิเคชัน T-connect นะครับให้เรียบร้อยก่อนในวันออ,อ,อกรถแล้วก็ลงทะเบียนด้วยแล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับและลูกค้าก็ต้องนํานรถเข้าศูนย์ทุกๆ6เดือนนะครับหรือ1000 10, กิโลเพื่อกลับมาเช็คระยะสรุปสัปส้นๆว่าตอนนี้รีโวเรารับประกัน5ปีหรือแสนห้ากิโลแล้วนะยางใดอยังหนึ่งถึงก่อนใช่เงื่อนไขก็มีแค่ว่าสมัครแอป T-connect และเข้าเช็คระยะให้ครบตามระยะแค่นั้น นะครับประมาณนี้ถ้าใครเห็นแล้วนะครับสนใจนะคะลองสอบถามเข้ามานะคะว่าอย่างผมเนี่ยสามารถซื้อได้ไหมหรือต้องอะไรยังไงนะคบช่องทางงานติดต่อนะครับอยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับโอ้ขอฝากช่องนะคบโตโยต้าพาเพลินนะคบแล้วก็ของคุณเหลียนะครับเหลียง Toyota าพาทัวร์ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดหัวใจนะคบให้เป็นกำลังใจกับเราทั้งคู่นะครับรอชมของดีพี่เถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ